สวัสดีค่ะ พบกับเรานะคะ ช่องน้องภูเงิน family ค่ะ อุ้ยภูเงินทำไมเหาเยอะจังเลย ภูโอ้โอ้ปีนปีนอ่ะปีนออกมาเร็ว เอาปีนไปกินอะไรมากินดินมาเลอะเต็มปากเลย โอ้ย โอ้ยเห็นนมน้อย <laughs> เห็นนมน้อยน้องภู ทำอะไร ดูใต้คอนั่นเหาเต็มเลยนะ ใช่ไหม อุ้ย <laughs> อุ้ย อุ้ยตาเหลือกๆลูกกระตามันจะหลุดออกมาแล้ว ตาเหลือกๆจนเห็นแบบไอ้เส้นเลือดในตาน้องภูแดงๆ หนูไปกินอะไรมา ทำไมหนูมอมแมมจังเลย มอมแมมแต่เช้าเลยใช่ไหมวันนี้นะ ดูนะคะ แบบเหลือกเหลือกจริงๆ <laughs> ไหนไหนมานี่มา อย่าไปไล่ไก่มาเร็วมา ไหนมาสำรวจหน่อยว่ามีเหาไหม โอ้ยใจเย็น ใจเย็นครับลูกพี่ โอ้โหสายตาที่มันแป๋วจังเลยเนาะ ว้าว ไหนดูหน่อยเห็นเป็นแดงๆนะไม่ใช่ มีเหาเต็มเลยบอก ฮะภูเงิน โอ้โห โอ้โห เร็วมาก โอ้โอ้โอ้ หยอกไม่ได้เลยนะนี่ โอ้โหหยอกไม่ได้เลยนะนี่ โอ้โห มันเป็นไอ้นี่มันเป็นเหาหรือว่ามันเป็นน้ำติดคอน้องภู เดี๋ยวดูนี่มันเลอะมอมแมมหมดแล้ว <laughs> ขาแกล้งเด็กอะโอ้ย แกล้งเด็กแกล้งเด็ก โอ้เด็กโวยวาย เด็กโวยวายแล้ว โอ้ยใต้คอมีแต่ดินทั้งนั้นเลยน้องภู ภูเงินได้กี่เดือนแล้ว น้องภูได้8 เดือน 3-4 วันแล้วนะครับ ก็เป็นบ่าวแล้ว ดูเท้านะ <laughs> อุ้ย <laughs> โอ้ถ้าไม่ติดไอ้ รั้วนี่ก็คือแบบว่าชนหนูเต็มๆเลย ไม่เอา ไม่เอาครับ เป็นเดี๋ยวฮักสีเขียวแล้วนะครับ โอ้โห หนูทำอะไรของหนูเนี่ย อุ้ยไม่ได้แล้ว เดี๋ยวน้องภูมุดออกมา เดี๋ยวมุดออกมา เดี๋ยวมันคอติดนั่นน่ะน้องภู อุ้ยอุ้ยอุ้ย มาอยู่ฝั่งนี้ก่อน ใบเฟิร์นถอยปะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยมุดไม่ได้ หนูนึกว่าจะออกมา ถ้าหนูอยู่ตรงนั้นก็คือเขาจะพยายามแบบ มุดมุดออกมา กลัวหัวเขาติด โอ้โห ดูเล่นดิน เอาน้องภูทำไมทำแบบนั้นภูเงิน มันออกมาได้ไหมล่ะทำแบบนี้นะ ดูทำ โอ้โห <laughs> มอมแมมเชียวเลย ตามตามตาม ตามไปแล้ว ตามไปแล้ว แหนอ๋อ มาแอบเล่นอยู่ตรงนี้นี่เอง มาแอบเล่นอยู่ตรงนี้นี่เอง โอ้โห ไก่เจียวเช้าแต่เช้าเลย โอ้โห โอ้โห โอ้เออ เริ่มมาแล้วนี่ ใครจะอาบน้ำให้ อ่ะปีนโชว์หน่อยเร็ว ปีนโชว์หน่อยเร็ว เย้ <laughs> ไปแล้ว ไปถูต้นไม้กับแม่แล้ว ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศเช้าๆนะคะ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ดูตาน้องภูแบบจนเห็นเส้นเลือดอะเส้นเลือดแดงๆ <laughs> มันเขี้ยวเด็ก โอ้ มันเขี้ยวเด็ก มันเขี้ยวเด็ก สายตาแอบมอง เอาปีน ปีน ปีนโชว์ ปีนโชว์หน่อยเร็ว ปีนดีๆ เดี๋ยวมันก็พลาดท่านั่นไง <laughs> เอาปีนล็อกแรกไม่ได้ เอาปีนล็อกสอง ได้ไหม ได้หรือเปล่า อ้าว ขาออกมาแล้ว มันลื่นด้วยนะน้องภู <laughs> โอ้ย แดดไล่เด็กแล้ว แดดยามเช้า นี่ นั่นแน่เล่นแล้วนะคะ เล่นแล้ว เอานอน นอนลง <laughs> นอนลงเร็ว ดูทำ ดูทำ หมันเขี้ยวเด็กจริงเลย นี่ จับหัวเลยไหมล่ะ แล้วดูทำอะไรทำแบบนี้นะ เอาดูทำนะคะ เอาทำอะไร โอ้ <laughs> ขาเตะ <laughs> ใครอยู่ด้านหลัง เตะใคร เตะใครภูเงิน อุ้ยดูทำ อุ้ยล้มล้ม ดูทำนะ โอ้ ทำอะไรแบบนั้นนะ อุ้ยเร็วเร็ว น้องภูบอก relax ครับ เล่นโยคะ เล่นโยคะแต่เช้าเลย เอาดูนะคะ โอ้ <laughs> น้องภูบอกเช้านี้ relax ครับ อุ๊ย เร็วจังเลย หน้านี้เธอจะหาเรื่องตลอดเลยใช่ไหมพี่ภู <laughs> ตาเหลือกๆเธอนี่ เออ มันออกไม่ได้ หัวออกไม่ได้ จะไปแกล้งแม่แล้วนะคะ <laughs> ดูหน้าแม่ใบก่อนเร็ว ดูหน้าแม่ใบก่อนน้องภู ภู ภูแกล้งแม่นะคะ ภูเงินแกล้งแม่ใบเฟิร์น แล้วดูหน้าแม่เธอก่อน <laughs> เดี๋ยวแม่เธอโบกติดรั้วนะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องพลายภูเงิน Family ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ